อิชิตัน เครื่องดื่มชาเขียวที่ทุกคนต้องเคยดื่ม มีที่มาเป็นอย่างไร วันนี้ Sexy Branding จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอิชิตันกันค่ะ ตันภาสกรนาทีหรือคุณตันที่ทุกคนรู้จัก เขาเรียนจบเพียงแค่ม สาม เท่านั้น หลังจากนั้นเขาก็ได้ออกไปทำงานเป็นพนักงานแบกของ ก่อนจะผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายหนังสือ หลังจากที่เขาขายหนังสือจนมีทุนมาก้อนหนึ่งแล้ว เขาก็ได้ลาออกแล้วไปทำธุรกิจของตัวเอง หลังจากคุณตันมีทุนเพิ่มมากขึ้น จากการขายหนังสือพิมพ์ และการขายเอกสารเล็กๆ คุณตันได้มีความสนใจเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารและร้านกาแฟ และคิดจะเปิดร้านขายอาหารญี่ปุ่น และได้เริ่มต้นปั้นแบรนด์โออิชิที่คนรู้จักกันในทุกวันนี้ ซึ่งธุรกิจโออิชิก็เป็นไปอย่างราบรื่น คุณตันเลยเอาชื่อแบรนด์โออิชิมาต่อยอดขายธุรกิจชาเขียว โดยใช้ชื่อว่าโออิชิกรีนที ความสำเร็จของโออิชินั้นทำให้ไทยเบฟเข้ามาซื้อหุ้น และไทยเบฟก็ได้เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของโออิชิและตั้งบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่าไม่ตัน และไม่ตันก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นอิชิตันกรุ๊ปจำกัด โดยทำธุรกิจจำหน่ายเครื่องดื่มชาเขียวนั่นเอง เป็นไงกันบ้างคะสำหรับความรู้และสาระดีๆ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจความรู้และสาระดีๆแบบนี้ ให้กดติดตามเราไว้นะคะ Sexy Branding ชุมชนคนสร้างแบรนด์